ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ มอส มอสเตอร์ นะคะ วิดีโอวันนี้ค่ะจะมาเมาส์มอยลิปสติกตัวหนึ่งนะคะ ที่บอกเลยว่าถ้าไม่อยากตกเทรนด์สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ฉ่ำน่าจุ๊บแต่ว่าข้อดีไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนนะคะ บอกเลยตรงนี้ว่าคุณภาพเนี่ยเกินราคาไปไกลมากๆนะคะ ได้แก่ตัวนี้เลยนะคะ L'Oreal Paris Brilliant Signature นั่นเองนะคะ ก็จริงๆแล้วตัว Signature เนี่ยมีหลายเนื้อนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องสอยเลยก็คือ Brilliant Signature นะคะ ก็จะมีความแบบว่าฉ่ำๆแบบนี้นะคะสำหรับมอสเป็นฉ่ำที่พอดีมากๆ มันจะมีความ juicy น่าจุบดูสุขภาพดีอยู่ แต่ว่าตัวเนื้อสีเขาอะก็คือออกมาชัดพอที่กลบสีปากเดิมได้ คือมอสก็มีปัญหาแบบปากเดิมไม่ได้แบบว่าโอ๊ยสว่างหรือชมพูมาตั้งแต่เกิดขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็คือลงไปกลบได้ดี แต่ว่าเนื้อยังบางอยู่แหละ ที่สำคัญเลย คือมัน stain นะคะ มันก็จะมีเนื้อสีจำนวนหนึ่งที่ไปเกาะอยู่ข้างล่าง ต่อให้แบบเรากินน้ำอย่างเงี้ย ความแบบฉ่ำวาวจะลดจะหลุดลงไปกับข้างขอบแก้วบ้าง แต่หน้าเราจะไม่ซีดค่ะทุกคนด้วยสีตรงเนี้ยมันจะหลงเหลืออยู่บนปากของเราทำให้เราไม่ดูโทรมระหว่างวันนะคะ แล้วก็สามารถหยิบขึ้นมาเติมความฉ่ำกันได้ง่ายๆเลย ซึ่งตอนนี้มอสก็ทาอยู่ด้วยนะคะ ใช่เลย ใช่เลย แล้วก็เบาสบายปากมากๆ หาซื้อก็ง่ายด้วยนะคะ ความฉ่ำเนี่ยเพื่อนๆอาจจะคิดว่ามาพร้อมกับความเหนียวเหนอะหรือเปล่า เวลาพูดอย่างเงี้ยแล้วมีความแบบเส้นใยแมงมุมหรือเปล่า ตัวนี้ไม่มีเลยนะคะ บอกเลยว่าจูบใครเราก็ไม่ได้ดึงเขากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยว้ายแต่ถ้าดึงกลับบ้านได้ก็ดีว้ายโอเคมาต่อกันดีกว่านะคะ วันนี้มาทายเพื่อนๆดูเจ็ดสีด้วยกันนะคะใครอยากรู้แล้วนะคะว่าสีที่มอสเลือกมันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างตามไปชมกับมอสได้เลยค่ะ เบอร์แรกนะคะ หนึ่งสองเก้า I Lead นะคะ ก็ท่านผู้นำค่ะ สีนี้สวยจริงๆนะคะ เป็นแดงที่มีความก่ำทาง่ายอยู่นะคะสำหรับใครที่ยังเขินสีแดงยังไม่กล้าทาสีแดงหมอว่าสีนี้เหมาะนะคะ จะทาแค่ข้างในนะคะ หรือว่าทาเต็มปากแบบที่มอทาอยู่ก็คือไม่ติดเลยสวยมากๆนะคะมอชอบตั้งแต่เป็นเวอร์ชั่นที่แบบไม่ได้เงาแบบนี้แล้ว แต่พอเงาก็ยังสวยอยู่นะคะ เออทาแล้วหน้าขาวค่ะประเด็นชอบเบอร์ต่อไปคือเบอร์ สามศูนย์สอง Be Outstanding อีกหนึ่งเทคนิคการทานะมอว่าเอาจริงๆ ถ้าสมมติว่าใครไม่ได้อยากมีลิปสติกแบบสองแท่งในการพกไปมอว่าอย่างนี้เหมาะมากๆ คือสมมติว่าเราทาเต็มปากไปเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเรานะคะ ถ้าสมมติว่ามันไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย ก็เอาแบบนิ้วนิ้วเนี่ยแบบถูตรงขอบให้มันแบบ blend สีมันก็จะจางลง มันก็จะดูมีมิติมากเหมือนว่าข้างในเข้มแล้วข้างนอกอ่อนไปเองนะคะ แล้วอันนี้มอสมี cotton bud ก็สามารถใช้แบบถูๆเก็บเก็บขอบไปอะไรเงี้ยแล้วสีนี้สวยมากเลยอ่ะ ก็จะมีความแบบมีติ่งชมพู ติดม่วงเล็กๆนะคะ แต่ว่าโดยรวมออกมาแล้วมีความแบบผู้ดีผู้ลากมากดี nude nude กะปิกะปิอยู่ในสิ่งนี้ค่ะ Be outstanding outstanding ไหมคะ ยืนคนเดียวเลย สีต่อไป สามหนึ่งศูนย์ Be uncompromising ว้าวอ่าค่ะทุกคนเบอร์ สามหนึ่งศูนย์ นะคะ เห็นตรงกันแหละว่าคือสีแดงค่ะ แดงมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ยิ่งอยู่บนพื้นที่ปากน้องมอสที่ใหญ่มากๆแล้วนะคะ ก็เห็นชัดเลย เป็นแดงที่สวยนะ และดูแบบหรูหรามากๆ ถ้าสมมติว่าใครต้องการแบบไปออกงานแบบ attention ทุกคนต้องมองมาที่ฉันว่านี่ปากแดงและเงานะจ๊ะ ก็อันนี้สำหรับเพื่อนๆเลยนะคะ สามหนึ่งศูนย์ แต่ทาเป็น everyday ได้ไหมสำหรับคนชอบสีแดงนะคะมอสว่าเหมาะมากๆเลย เป็นแดงที่ถูกต้องทำให้ทาแล้วหน้าขาวนะคะ แต่ว่าอ่ะถ้าสมมติว่าใครไม่ comfortable แบบมอสที่ปากใหญ่ ก็สามารถทำเป็น ombre ได้อยู่ดีให้แบบเออ เล็กลงนิด อ่ะ นี่เห็นไหมคะ พอทาเบาๆ เกี่ยวขอบให้ฟุ้งๆนะคะ ก็ยังเป็นแดงที่แบบ เออ everyday ได้อยู่นะคะ มันก็อยู่กับน้ำหนักมือเราเลยว่าจะแบบจะเต็มเข้มหนักหรือว่าจะ soft ๆใสๆนะคะ สีที่สี่นะคะ สามหนึ่งแปด บี วาย สำหรับมอสเป็นสีชมพูกันตายมากๆนะคะ สามารถหยิบขึ้นมาทาวันไหนก็ต้องรอดทั้งนั้น ไม่ว่าเพื่อนๆจะแต่งหน้าสีอะไรใส่เสื้อผ้าสีอะไรนะคะ ก็เป็นชมพูกลางๆที่ทำให้หน้าเราเนี่ยสดใสแล้วก็ไม่ป่วยขึ้นมานะคะ อย่างเช่น วันนี้มอสใส่เสื้อผ้าสีฟ้านะคะ มันก็ยังไปกับแบบว่า cool tone ก็ได้อยู่ แล้วก็อ่ะต่อให้มีแก้มสีส้มนะคะ อันนี้ก็ยังไปได้อยู่เลิศ สีนี้นะคะ สามสองหนึ่ง Be Fury สำหรับมอสแล้วเป็นสีแบบชมพูกึ่งแดงที่หยิบขึ้นมาทาแล้วรู้สึกแบบเออสวยแน่ๆสวยแน่ๆทุกคนสีนี้สวยมากๆนะคะ สามสองสอง Be Tropical ก็คือจะออกมาดูน้ำตาลน้ำตาลนุดๆแบบนี้เลย ดูเป็นคุณหนูที่เรากำลังจะไปทำอะไรที่มีสาระ แล้วคนก็จะต้องตั้งใจฟังเราค่ะ ก็ถ้าใครมองหาลิปสติกโทนน้ำตาลราคาไม่แรงอยู่คือแบบใช่เลยอะสีสุดท้ายที่จะเอามาให้ดูกันในวันนี้นะคะ สามสองเจ็ด Be Relentless นะคะ ก็จะเป็นนูดอมชมพูนะคะที่มีความหวานแหววสาวหวานเบอร์นี้ต้องชอบกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่หยิบออกมาแล้วก็คือไปหาแม่สามีได้มอรู้สึกว่าสีนี้แหละใช่เลย เป็นสีแห่งความคนดีที่ไม่น่าเบื่อนะคะทำไมเขิน เย้ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับทั้ง เจ็ด สีที่มอสเลือกมาให้ดูกันในวันนี้นะคะ จาก L'Oreal Paris Brilliant Signature นั่นเองนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบแล้วก็ติดใช้ลิปสติกของ L'Oreal มากๆนะคะ หลายๆรุ่นเลยตั้งแต่รุ่นแบบ matte แท่งหมุน matte จิ้มจุ่มนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมาเป็นหนึ่งในลูกรักของมอสนะคะ มอสมั่นใจจริงๆนะ ก็สวยทุกสีเลย แต่ว่าถ้าจะต้องให้เลือกหนึ่งสีของมอสอาจจะเป็น สา สามสองสอง ในวันนี้นะคะ เพราะว่าไม่เคยเจอสีน้ำตาลฉ่ำๆที่สวยกำลังพอดีแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆแล้วก็สีนี้ก็สวยมากๆเหมือนกันที่ทาอยู่นะคะ สามสองเจ็ด ก็ถ้าเพื่อนๆไปลองนะคะ ก็อย่าลืมส่งรูปมาให้มอสดูกันด้วยนะคะ ว่าสอยสีไหนกันมานะคะ ก็ L'Oreal มีอยู่ทุกที่ใกล้บ้านเพื่อนๆเลยนะคะ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ